สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวราศีธาตุดินนะคะ กลับมาพบกับ Soul Tarot นะคะ อันนี้จะเป็นในการดูไพ่เรื่องความรักนะคะ ให้กับเพื่อนๆคนราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธาตุดินนะคะ ประจำช่วงลายปักนะคะของครึ่งหลังของเมษายน 2563 นะคะ ตั้งแต่วันที่แม่หมออัพคลิปเลยนะคะ ไปจนถึง 30 เมษายนเลยนะคะ ต้องขออภัยว่าครึ่งแรกของเดือนแม่หมอลืมทำตารางเวลาไม่เอื้ออำนวยให้นะคะ มาดูกันนะว่าในเรื่องความรักนะคะ นี่จะเป็นดูทั่วๆไปนะคะของคนราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เลยนะคะ เป็นอย่างไรเอาล่ะ มาดูกันว่า ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวประมาณวันที่ 20 หรือ 21 เมษายนเนี่ยนะคะจะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะคะ เป็นพลังงานของธาตุดินนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะ grounded ขึ้นนะคะ มันจะคุณจะมีความ เป็นตัวรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะความคิดจิตใจใจคอ ความรู้สึกนึกคิดมันจะมีความหนักแน่นมากขึ้นนะคะ ในเรื่องภาวะอารมณ์ทีนี้มันยังมีอิทธิพลของดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีธาตุลมคือราศีมิถุนอยู่นะคะเขาเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนเมษาแล้ว แล้วจะอยู่ยาวไปถึงเดือนมิถุนายนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ในช่วงที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในราศีมิถุนนะคะ มันจะเน้นในเรื่องของการสื่อสารพูดคุยกันให้มากนะคะ แต่จะเป็นการพูดคุยที่ สร้างบรรยากาศดีๆนะคะ เบาๆ ชิลๆ casual สบายๆนะคะ แล้วก็ คืออิทธิพลศุกร์ในมิถุนเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่มันซีเรียสหรือเครียดหรือกดดันแบบนี้นะคะ ลองดูด้วยว่าคนราศีธาตุดินเนี่ยจะ balance ยังไงนะคะ แล้วก็ดาวพุธอยู่ในราศีเมษนะคะ ก็ จะพูดตรงไปตรงมามากขึ้นนะคะ การพูดจาตรงไปตรงมามากขึ้น อาจจะใจร้อนหรือพูดในสิ่งที่คิดโดยไม่มีฟิลเตอร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังนะคะไพ่พลังงานความรักของคนธาตุดินนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนะคะ 16 ตั้งแต่วันที่แม่หมอดูคลิปให้ละกันนะคะ ถึง 30 เมษายนเนี่ย คุณได้ไพ่ co-create นะคะ co-create มันหมายถึงว่าการร่วมกันค่ะ การลงมือร่วมกันสร้างนะคะ สร้างความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ หรือว่ามันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ความรักอ่ะ มันเรียกร้องอย่างเดียวไม่ได้ หรือเราจะเป็นคนลงมือทำลงพยายามอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนที่มัน balance ที่มันสมดุลไหมนะคะ อีกคนนึงเขาลงทุนลงแรงเหมือนเราด้วยเหมือนกันไหมแบบเนี้ยนะคะ มันพูดถึงการที่ความรักมันเป็นแบบอะไรที่มันเหมือนว่า give and take อย่างเงี้ยนะคะ มันต้องร่วมกันทำ เนาะ หรือแม้คุณอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันได้นะคะ ความคิดต่างกันได้ แต่ว่าเราจะ co-create เราจะอยู่ด้วยกันยังไงอะอยู่ร่วมกันโดยที่มาเจอกันตรงกลางยังไงนะคะอันนี้แม่หมอคิดว่าเป็นสารหลักนะคะจากไพ่ Oracle ในเรื่องความรักให้กับคนราศีธาตุดินในช่วงเมษายนนี้นะคะทีนี้มาดูไพ่กันนะคะ มีไพ่9ดาบหัวกลับนะคะ มันบ่งบอกว่ามีความกังวล มีความวิตกกังวล วิตกจริตเกินไปหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีไพ่8ไม้ มีไพ่ The Hermit มีไพ่1ไม้ ว้าว จริงๆหน้าไพ่ของคนราศีธาตุดินนะ พฤษภกันย์มังกรก็ดูแล้วมีความน่าสนใจนะคะ แม่หมอคิดว่าหลายคนนะคะในช่วงนี้นะคะ เหมือนถ้าคุณเป็นคนโสดอ่ะ คุณอาจจะ เหงา หรือโดดเดี่ยว หรือคุณ กัก ไม่ใช่กัก <laughs> คุณแยกตัวเองแบบว่าอยู่คนเดียวมานานหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราใช้ชีวิตสันโดษ เราเป็นอย่างเงี้ยของเรามานานนะคะ แต่ไพ่มันบ่งบอกว่า คุณน่ะ คนราศี ธาตุดินน่ะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย มีคนเข้ามาเจอใครบางคนอย่างกระทันหันได้นะคะ เจอใครบางคนอย่างกระทันหันได้ แล้วก็ เหมือนคนนี้เขาเข้ามาเขาทำให้ชีวิตเราปั่นป่วนน่ะ เหมือนชีวิตที่สงบสุขของเรามันกำลังจะหายไปนะคะ แล้วคุณอาจจะมีความกังวลว่า เอ๊ะ มันจะดีเหรอนะคะ ในขณะเดียวกันแม่หมอก็มีความรู้สึกว่า คุณก็เก็บเรื่องเขามาคิดเหมือนกันนะ เก็บเรื่องเขามาคิด แล้วก็เขาเข้ามาทำให้เราหวั่นไหวเลยทีเดียวล่ะ ไม่งั้นคุณไม่ได้ไพ่9ดาบหัวกลับแบบนี้นะคะ คือมีความวิตกกังวลว่า มันจะโอเคไหม มันจะปลอดภัยไหม ที่จะเปิดใจให้กับคนคนนี้ หรือที่จะคุยกับคนคนนี้นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเสียความสงบสุขของชีวิต หรือคุณไม่อยากที่จะ ทำให้ชีวิตเราที่มันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งนึงแล้วเป๋ไปอีก เพราะเรื่องของความรักนะ หลายคนแม่หมอเห็นว่ามัน มีพลังงานในลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าคุณกังวลแบบนั้นน่ะ แม่หมอจะบอกว่าช่วงที่ดาวศุกร์มันอยู่ในราศีมิถุนนะคะ คือคุณสามารถที่จะคุยกับเขาไปก่อนได้นะ co-create อ่ะ คือความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่ามันต้องค่อยๆสร้างด้วยเหมือนกันนะคะ คุยไปก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบร้อน เพราะคุณได้ไพ่แค่1ไม้เองนะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นละกันนะคะ อย่างเงี้ย1ไม้มันคือจุดเริ่มต้น initiate การคุย การทำความรู้จัก มันจริงๆบางทีมันไม่สำคัญหรอกว่าทำไมเพิ่งเจอกันแล้วถึงรู้สึกถูกใจหรือรู้สึกดึงดูดกันอย่างรวดเร็วขนาดนี้ มันไม่สำคัญ มันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเจอกันแล้วเนี่ยคุณ carry on หรือ continue ความสัมพันธ์ต่อไปยังไง ถ้าอันเนี้ยมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วคุณอย่าเพิ่งคิดวิตกจริตกังวลเกินไปมากอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่มันก็บอกว่าก็เริ่มต้นคุยกันก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่อยเรียนรู้กันไป อันเนี้ยไพ่เตือนด้วยว่าไม่ควรที่จะรีบร้อน ไม่ควรที่จะรีบร้อนด้วยนะคะ ถ้านี้รีบร้อนไพ่แบบนี้มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะจบเร็วหรือมันไม่ยั่งยืนนะคะ อันที่สองนะคะ แม่หมอเห็นว่า มันมีความ คือคู่ของคุณนะคะ ถ้าใครที่ในลักษณะที่ว่าคบกัน อย่างจริงจังมาแล้วนะคะ คบกันนานแล้วนะคะ คือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกหวั่นไหวที่ แฟนของคุณหรือคนที่คุณคุยเขาอาจกำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เช่นเขากำลังเปลี่ยนงาน เขามีเกณฑ์ที่จะต้องไปทำธุระที่อื่นอย่างกระทันหัน มีเกณฑ์ที่แบบว่าเดินทางไปมาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ลักษณะการพูดคุยของคุณหรือการสื่อสารของคุณอาจจะไม่ได้บ่อยเท่าที่ควรนะคะ หรือมันอาจจะมีมาตัวดึงความสนใจของเขา เช่นงานใหม่ ที่ทำงานใหม่ กลุ่มใหม่ สังคมใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันทำให้คุณเกิดความกังวลแล้วก็ไม่มั่นใจ ในตัวเองด้วยว่า เอ๊ะ เขาจะยังเหมือนเดิมไหมแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่บอกว่าเรา คือไพ่มันขึ้นว่าคุณกังวลเกินไปอะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคู่คิดที่ดีนะคะ ลองช่วยกันสร้าง คุณอาจจะไม่ได้ไปลงมือช่วยเขาทำงานหรอก แต่ว่าเหมือนเป็นกำลังใจให้อยู่เบื้องหลังแบบนี้ มันคืออีกความหมายหนึ่งของ co-create นะคะ การร่วมสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนคนที่อยู่ในลักษณะนี้ในเคสนี้ก็คือ บางทีกังวลเยอะเกินไปนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในชีวิตของคู่คุณ ได้ไพ่ The Lover นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านให้ฟังนะ The Fool เนี่ยกังวลกังวลนะคะ คิดมาก นอย พารานอย วิตกจริตไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ คือจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คือแฟนของคุณ คู่ของคุณ หรือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนั้นน่ะ เขาลักษณะ nature ของเขาเนี่ย หนึ่ง เขาก็เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้ หรือเป็นราศีกันย์ก็ได้นะคะ ธาตุไฟก็ยังได้เลย แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าดาวเขาอะ ดาวนิสัยอะ พวกศุกร์ พวกจันทร์เนี้ยอาจจะอยู่ในธาตุน้ำเยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ พูดน้อยหรือไม่ค่อยสื่ออารมณ์ความรู้สึกออกมา ทำให้คุณก็มันยิ่งเพิ่มความกังวลใจให้กับคุณใช่ไหมคะ แต่แม่หมอคิดว่า ตอนนี้นะคะ เหมือนสิ่งที่เขามองหาสิ่งที่เขาต้องการคือการได้รับความสนับสนุน support นะคะ ถ้าเขากำลังไปริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ไปเริ่มต้นงานใหม่ หรือกำลังมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็อยากที่จะได้รับการช่วยเหลือ support หรือเป็นกำลังใจให้จากคนรัก คือทำอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ไปสร้างความเป็นภาระหรือปวดหัวให้กับเขาแบบนี้นะคะ ปัญหาคือมันได้ไพ่ The Fool มันเหมือนกับว่าเขากำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆจริงๆน่ะแหละนะคะ อาจจะมีการเดินทางก็ได้แบบนี้นะคะ หรือกำลังตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาแบบนี้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะแม่หมอก็ต้องพูดว่า แม่หมอต้องพูดว่า มันมีลักษณะของการที่ว่าเขาอาจจะไปเจอคนใหม่บางกรณีบางคู่นะบางคู่อ่ะเหมือนเขาไปเจอคนใหม่เข้ามาแต่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะตอนนี้ถามว่ามันอยู่ในเกณฑ์แบบไหนนะคะซึ่งมันทำให้คุณสร้างความกังวลใช่ไหมคะคือบอกว่าแม่หมอจะบอกว่ามันอยู่ในเกณฑ์ของการพูดคุยค่ะยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าชัดเจนหรือว่ามันบ่งบอกว่าเขาจะไปคบกับคนนั้นแล้วเพราะตอนนี้คนของคุณเขายังไม่ตัดสินใจนะคะแล้วก็เขายัง จริงๆมันเหมือนกับว่าเขายังโลเลหรือสับสนอยู่นะคะแต่ก็ต้องบอกว่าโอเคแน่นอนเขาสนใจคนคนนี้คนใหม่ที่เข้ามาอยากจะคุยแต่มันเป็นลักษณะของการแค่เริ่มนะคะซึ่งมันจะสร้างความกังวลใจให้กับคุณนะคะแต่ถ้าถามว่าเขาจะไปคบกับคนนั้นเลยไหมคะแม่หมอนะคะในช่วงนี้แม่หมอเห็นว่าเขายังไม่ตัดสินใจค่ะเขายังแบบว่าคุยไปก่อนอะไรแบบนี้บางคนบางคู่นะคบมานานนะไพ่มันบ่งบอกว่า มันอาจจะมีความเคยชินคุ้นชิน มันไม่ใช่ไม่เชิงเบื่อนะแต่ความรักมันก็จืดจางลงมันกลายเป็นความคุ้นชินเคยชินกันแบบนี้นะคะซึ่งสิ่งที่คุณทำได้นะคะถ้าในกรณีที่ไม่ได้ไปมีคนใหม่อะไรแบบนี้ก็คือลองเพิ่มสีสันให้กับชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์ทำอะไรใหม่ๆอย่าติดที่ว่าอย่าไปว่าเอ้ยเรารู้จักกันมานานเราคบกันมานานแล้วไม่ต้องดูแลมากหรอกไม่นะคะพอไพ่มันบอกว่ามันมีความจืดชืดจืดจางในความสัมพันธ์อยู่ในกรณีของคู่ที่คบกันมานานนะคะเนาะ สำหรับคนโสดนะคะคนโสดแม่หมอคิดว่าคุณมีเกณฑ์นะเนี่ยเหมือนมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะอันนี้ที่พูดไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนมีคนเข้ามาเป็นลักษณะของคนธาตุน้ำได้นะคะคนธาตุไฟแบบนี้ก็ได้นะคะแต่คุณระมัดระวังตัวนะ <laughs> ลองดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงนะแล้วคนธาตุดินนะคะก็มาคุยกับแม่หมอได้นะคะในเรื่องความรักในช่องคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในเดือนนี้อีก1เดือนโชคดีค่ะ